โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Pokemon Steam กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมาแนะนำนะครับแนวทางนะครับ ในส่วนของการเพิ่มพลังแบบลับๆกันนะฮะ หลายๆคนน่าจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันสามารถไปเพิ่มจากตรงไหนได้บ้างนะครับ ก็อย่ามาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยละกันนะฮะ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกม Pokemon Steam นะครับ รับชมคลิปเหมือนกันนี้ผ่านในส่วนของ playlist Pokemon Steam ได้เลยนะครับที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับสำหรับข่าวสารต่างๆ สามารถรับชมผ่านเพจนะครับ Pokemon Steam ได้เลยนะครับ แน่นอนนะครับการอัพพลัง Pokemon นะครับเป็นวิธีที่อัพกันโดยตรงอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเลเวลการอัพค่า skill ต่างๆ การอัพดาวนะฮะการใส่ชิปอุปกรณ์ rune ต่างๆ อันนี้คือการอัพค่าพลัง หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนชุดแฟชั่นเองก็ได้ค่าพลังนะครับโอเคมันมี อยู่อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นการเพิ่มค่าพลัง Pokemon แบบแฝงๆนะครับเป็น เป็นจุดที่หลายๆคนโอเคบางคนอาจจะรู้แล้วนะฮะแต่บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ นั่นก็คือระบบ Pokédex นะฮะนี่ครับอ้าวเราก็ถามว่าระบบ Pokédex เนี่ยนะครับมันเพิ่มค่าพลังยังไงล่ะแน่นอนครับเกม Pokemon ทุกเกมนะครับ ทุกคนก็จะเคยเห็นระบบ Pokédex กันซึ่งระบบ Pokédex ครับเขามีการให้ค่าพลังด้วยนะฮะ ในกรณีที่เราทำการสะสม Pokemon หลากหลายชนิดนะครับ หลากหลายรูปแบบตามจำนวนที่กำหนดนะครับแต่ละเกมก็กำหนดไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นนะครับเกมเนี้ยนะครับก็จะมีเงื่อนไขในการสะสม Pokemon ด้วยแล้วก็เพิ่มค่าพลัง ในการเพิ่มค่าพลังเนี่ยจะบอกก่อนเลยว่ามันเพิ่มค่าพลังให้กับทุกตัวเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตรงนี้ ก็อย่าให้ดูค่าพลังผมก่อนนะครับ ให้เราดู สามตัวท้ายก็ได้นะครับสามห้าสามศูนย์ใช่ไหม สองสามห้าสามศูนย์นะครับเดี๋ยวผมจดไว้ก่อนเดี๋ยวผมลืมนะฮะ สองสามห้าสามศูนย์ สองสามห้าสามศูนย์ใช่ไหมอ่ะเรามาดูกันว่าค่าพลังที่ผมบอกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่า นะครับ อ่ะอันนี้นะครับเป็น ไอ ดี ใหม่นะครับยังไม่ได้สะสมอะไรมากอ่ะวิธีก็คือเข้าไปที่ตรง Pokédex ตรงนี้นะฮะ นี่ครับเขาบอกว่านะครับ เราจะต้องทำการสะสม Pokemon นะครับตามประเภทธาตุต่างๆนะครับซึ่งเกมนี้ก็มีทั้งหมด สิบแปด ธาตุปะ ก็มีธาตุปกติธาตุไฟธาตุน้ำธาตุหญ้านะครับไฟฟ้าน้ำแข็งต่อสู้พิษ ดินบินพลังจิตแมลงหินผีนะครับมังกรมืดเหล็กและแฟรี่นะครับเป็นธาตุสุดท้าย อ่ะ พอเราเข้ามานะครับอ่ะพอเราเข้ามาที่ ธาตุไฟก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยธาตุไฟเนี่ยเขาบอกว่าให้เรารวบรวม Pokemon ไฟสามตัว นะครับ สามตัวเนี่ยถามว่าได้อะไรนะครับนี่ครับเราจะได้ damage ของ Pokemon ธาตุไฟเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับไปเลยเพราะผมมี Pokemon เกินสามตัวผมมีสี่ตัวเห็นไหมครับ step ถัดไปเนี่ยก็ต้องมีหกตัวสิบสองตัวสิบแปดตัวยี่สิบห้า สี่สิบ หกสิบตัวสูงสุดก็คือหกสิบตัวนะครับทุกๆนะครับการสะสมเนี่ยจะเพิ่มทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ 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 โอเคไหมครับอ่าเรามาดูเงื่อนไขอื่นกันบ้างอย่างเช่นนะครับธาตุต่อสู้ของผมแล้วกันเหมือนกันนะครับธาตุต่อสู้เนี่ยนะครับมันก็จะได้ damage ธาตุต่อสู้เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราทำการสะสมไปครบสามตัว หก สิบสอง สิบแปดตามลำดับนะฮะก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับว่าเรามี Pokemon ประเภทนี้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับถ้าไม่มีนะครับเราก็มีหน้าที่แค่ไปหามานะครับผมโอเคเนาะ นี่ครับพลังจิตก็เหมือนกันนะครับ อย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ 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 เนาะตรงนี้ อ่ะคราวนี้นะครับให้เราเข้ามาดูตรงที่ภาพรวมนะฮะ อ่านะครับคราวนี้นะครับตรงที่อ่าตรงแต่ละธาตุต่างๆนะครับสังเกตนะครับว่ามันจะเป็น damage เฉพาะธาตุต่างๆเห็นไหมครับ damage เฉพาะธาตุต่างๆเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟฟ้าเองนะครับเนี่ยจะได้เป็น damage เฉพาะธาตุต่างๆของมัน อ่าถามว่า damage เฉพาะธาตุต่างๆของมันเนี่ยนะครับ มันให้ค่าพลังไหมเมื่อกี้ผมกดไปประมาณ สามสี่ ครั้งนะฮะ มันไม่ได้ค่าพลังนะครับค่าพลังมันก็ยังอยู่ที่ค่าเดิมนะครับแต่ว่าจุดที่จะให้ค่าพลังเนี่ยนะครับมันอยู่ตรงนี้ อ่านี่คือเขาเรียกค่าพลังที่ เกิดจากการสะสม Pokemon เนาะจะได้เป็นค่า damage ในฉากต่อสู้แทนให้เรามาดูตรงคำว่าภาพรวมนะฮะนี่ครับการที่มันจะเพิ่มพลังเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับตรงภาพรวมนะฮะเขาบอกว่าต้องรวบรวม Pokemon ทั้งหมดห้าตัวนะครับคุณจะได้ค่า เอส พี ให้กับ Pokemon ทุกตัวครับที่เป็น Pokemon เติม S เนี่ยก็คือ Pokemon ทุกตัวสามร้อยห้าสิบหน่วยนะครับสิบตัว ได้ค่าพลังป้องกันกายภาพหนึ่งร้อยยี่สิบหน่วย ยี่สิบตัวนะครับป้องกันเวทหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย สามสิบตัวนะครับจะได้ค่าต้านทานคลิ สามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ ส่วนห้าสิบตัวคุณจะได้ค่าในส่วนของป้องกันกายภาพขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็ดสิบตัวนะครับจะได้ป้องกันเวท สามเปอร์เซ็นต์ รวบรวมหนึ่งร้อยตัวนะครับจะได้ต้านทานคลิ สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับจะได้โจมตีกายภาพเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ สองร้อยตัวจะได้โจมตีเวทเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ สองร้อยห้าสิบตัวจะได้ป้องกันกายภาพเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ สามร้อยตัวป้องกันเวท สามเปอร์เซ็นต์ สามร้อยห้าสิบตัวนะครับได้ต้านทานคลิเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้าย สี่ร้อยตัวนะครับจะได้ป้องกันกายภาพ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เราก็มากดรับแล้วกันผมมี Pokemon สิบสามตัวว่าผมเพิ่งจะ อ่าเขาเรียกนะทำการสะสม Pokemon นะครับเพิ่งจะสมัคร ไอ ดี ปึ้งรับไปเลย อ่าเรามาดูกันว่า เราจะได้ค่าพลังเพิ่มขึ้นไหมนี่ครับ เราได้ค่าพลังเพิ่มขึ้นมานะครับประมาณหลักพันไม่เยอะเพราะว่าเรามี Pokemon น้อยคราวนี้เนี่ยครับ อ่าเราก็ไปดูในโปเกเด็กของเรานะครับเนี่ย วิธีสะสมนะครับ ผมก็แนะนำให้คุณไปหา Pokemon ที่เป็นระดับ S ระดับกากๆมาก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยพวกระดับกากๆถามว่าไปหาจากไหนได้บ้างหลักๆ ก็คือนี่ครับ ให้เรามาสุ่มกาชาตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะมี กาชา มันจะมีกาชาอยู่อันนึงนะครับ เนี่ยกาชาตัวนี้ก็สุ่มได้นะครับ ก็ได้ Pokemon เนาะ ใช้เพชร แล้วก็จะมีกาชาที่เป็นตัวการ์ดสีสีฟ้าตรงนี้ นี่ก็กดได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยก็จะได้ Pokemon มานะครับ ทุกๆการกด สิบ ครั้งนะครับ คุณก็จะได้ S หนึ่งตัวด้วย นี่ครับ จะได้มานะ เนี่ย แล้วก็เป็น Pokemon ใหม่นะครับ เนี่ย ก็จะมี Pokemon อื่นๆเป็น new หมดเลย ยิ่งเรากดเยอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ ผมจะกดให้หมดเลย <laughs> อ่ะ อะไร อาจจะไม่หมดก็ได้ อ่ะ สิบ ครั้งแล้วกัน สาม สี่ แล้วนะ ห้า นะครับ อ่า ห้า ครั้งละ หก เจ็ด นะครับ เดี๋ยวจะกดแค่ สิบ ครั้งพอ แปด เก้า แล้วก็ สิบ นะครับ สุดท้ายนะครับ เนี่ย คุณก็ได้ Pokemon มาไม่รู้เท่าไหร่ละนะครับ แล้วคุณก็มารับของรางวัลจากตรงนี้นะครับ หลักๆนี่ผมพูดแค่เรื่องหลักๆนะครับ ที่คุณจะได้รับไอเทมนะ ที่คุณจะได้รับ Pokemon สินะครับ อ่ะ แล้วพอ หนึ่งร้อย แต้มนะครับ คุณก็จะได้กล่องตัวนี้ ซึ่งกล่องตัวนี้นะครับ คุณก็มาเลือก Pokemon ได้หนึ่งตัวเลยนะฮะ เวลาคุณขาดเงื่อนไขไหนนะครับ คุณก็มาเลือก Pokemon สมมุติผม ผมสะสมมังกรอยู่ ผมขาดมังกรหนึ่งตัว ผมก็มาเลือกคิบาโกะแค่นี้เอง มันก็จะทำการปลดล็อกค่า status แฝงเหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ รวมถึงกาชาการันตีเทพก็เป็นการสะสม Pokemon เหมือนกันนะครับ เนี่ย ผมก็จะเข้าไปที่ Pokedex นะครับ เนี่ย ผมก็กดรับไปเลย เห็นปะ เนี่ย กดรับตรงภาพรวมเห็นปะ เนี่ย ได้ค่าพลังแล้วเห็นปะ เนี่ย ทะลุทะลวงก็รับไปดินะครับ เนี่ย ไล่กดไปง่ายๆเห็นปะ เนี่ย แค่สะสม Pokemon เอง นะครับ เริ่มต้นจากการสะสม Pokemon ธรรมดาก่อนกากๆนะฮะ ยังไม่ต้องรีบไปสะสม S S S นะครับ เอาแค่ อ่า ไม่ยังไม่ต้องรีบสะสม S บวกนะครับ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ต่อมาครับเราก็ออกไปดูค่าพลังเนี่ย เมื่อกี้ผมกดมาผมได้ Pokemon เพิ่มมาไม่กี่ตัวนะฮะ ค่าพลังก็เพิ่มมาระดับหนึ่งนะฮะ นี่ครับก็ขึ้นมา สามหมื่น กว่าเนี่ยขึ้นมาหมื่นกว่าแล้ว เนี่ยแค่แป๊บเดียวเองผมเพิ่งกด Pokemon ไม่กี่ตัว อ่ะ คราวนี้ Pokemon หาได้จากไหนอีกนะครับ Pokemon ก็หาได้จากการจับนะฮะ นี่ครับ เรามาจับในนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็หาได้จากร้านค้าหลักๆเลยนะครับ ร้านค้าก็จะมีเศษ Pokemon เพียบเลย แล้วก็เอาเศษ Pokemon มารวมนะครับ อ่า เอามารวมแล้วก็เรียก Pokemon ขึ้นมานะครับ อ่า เราอยากได้ตัวไหนเราก็ซื้อตัวนั้นนะครับ เราขาดตัวไหน เราขาดธาตุไหน เราขาดเงื่อนไขไหน เราก็ซื้อเงื่อนไขนั้น โอเคปะ ง่ายๆนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยนะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะ นี่ครับ พวกแพ็ค Pokemon ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเติมเพื่อเอามาเข้าทีมก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะ โอเคไหม เนี่ยก็คร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มค่า stat แบบแฝงนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะมาโซโล่นะครับ จากการที่กดกาชารัวๆเลยนะครับ กดกาชารัวๆเลยนะครับ มันได้เยอะกว่า มันแล้วมันได้เยอะจริงๆนะครับ ตรงนี้ อย่างเมื่อกี้ผมกดกาชาแค่ไม่กี่ครั้งผมได้มาหมื่นกว่าๆแล้ว ถ้าเกิดว่าเรากดแล้วเราได้ Pokemon ใน Pokédex ครบขึ้นมาเนี่ยครับ โอ้โห ผมบอกก่อนเลยว่า นะครับ มันเป็นอะไรที่เพิ่มเยอะมากๆนะครับ อืม เพราะว่าตามจำนวนเลยนะครับ มัน Pokemon เนี่ย ต่อให้มัน คือมันนับเป็นแค่จำนวนนะครับ มันไม่ได้นับว่าคุณจะต้องมี A คุณต้องมี S คุณต้องมี S บวก คุณต้องมี เอส เอส มันไม่ใช่นะครับ มันพูดถึงแค่เรื่องธาตุนะครับ แล้วก็เรื่องจำนวนตัว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาเก็บเลยกากๆพวกนี้ นี่ครับ พวกกากๆพวกนี้แหละนะครับ ตัวดีนักนะครับ ตัวทำให้ค่าพลังมันเพิ่มเยอะเลยล่ะ นะครับ ตรงนี้นะ อ่า โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การเพิ่มพลังแบบแฝงนะครับ ก็สามารถทำให้ทีมของคุณเก่งขึ้นได้โดยที่เราแค่สะสม Pokemon เองนะครับ โดยใช้ระบบ Pokédex นะฮะ โอเคนะครับ ผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ท่านชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะผม กด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ นี่กดไปเลยให้หมดเลย